ฮัลโหลสบาย เออมา กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวนุ้ยอีกแล้ว สาวนุ้ยใกล้จะเป็นเจ้าของซ่องเต็มโตเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาอันจะแต่ว่าถ่ายคลิปไปเออมุ้ยเนาะเพราะว่า ชอบ <laughs> เฮาก็แบบ เอาใหม่เลยพี่น้องแบบสาวนุ้ยมีแต่หัว <laughs> เอาใหม่เอาเอาใหม่เลยเอาใหม่ มึงถ่ายแล้ว มึงขึ้นมาจากโปรเจกต์เอาใหม่เลยดิเอาแบบเริ่มใหม่ สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาพบกับสาวนุ้ยอีกแล้ว คนเก่าคนเดิมคนงามคือเก่าเนาะ อ่านเฮาก็มายืดซ่องเอ้ยปะมุยอีกหนึ่งมื้อเพราะว่าเอ้ยปะมุยบ่อยู่บ่มีคนความจริงแล้วบ่มีอันเฮามาถ่ายคลิปแต่ว่า เฮาลืมการตั้งกล้องก็เลยได้เปลี่ยนกันถ่ายแล้วว่ะแต่ว่าสาวนุ้ยได้ถ่ายก่อน สาวนุ้ยก็เลยเป็นคนหยุดซ่องเอ้ยมุยหนึ่งมื้อแล้วมาเฮามาถามเบิ่งกันเลยว่า สาวนุ้ยสิหยุดซ่องเอ้ยปะมุย ไปเฮ็ดหยังไปถ่ายหยังเฮาต้องแบบ พี่น้อง เอฟ ซี ต้อง รอติดตามรอเบิ่งรอชมว่าสาวนุ้ยค่ะหยุดซ่องเอ้ยปะมุยไปถ่ายหยัง ไปติดตามกันเลยอย่างมามาจ้ะ มาก็เริ่มเลยมึงก็ถ่ายตั้งกูอย่างไปเลยว่ากูจะไปเฮ็ดหยังมา เริ่มเลยละเริ่มละ อ่า ไปพี่น้อง มามาเบิ่งเลยว่าสาวนุ้ยอ่ะเตียน พาพี่น้องไปเฮ็ดหยังกับซ่องเอ้ยมุยไป พี่น้องว่าสาวนุ้ยงามบ่มื้อนี้เพราะว่า ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้สาวนุ้ยก็แบบว่า แต่งตัวงามเนาะเพราะว่าเอ้า มาทำไมพี่น้อง สาวนุ้ยสิพาแบบ ไปกินข้าวอยู่ป่า แต่เขาแต่เขายังสิบ่บอกนะว่าสาวนุ้ยสิพาไปกินหยัง เพราะว่า ต้องผ่าต้องผ่าเบิ่งโอ๊ยว่าแดดเนาะพี่น้อง สาวนุ้ยอันอ้าวมันบ่ได้มี พ่อมันบ่ได้มีห่มเลย มันบ่ได้มีห่มนะมุ้ย ความจริงแล้วมันบ่มีห่ม เขาบอกแล้วให้กินอยู่วันเดินอันนั้น เด้ แล้วมาหาไปกินอยู่พวก
ไปเบิ่งก่อนมันบ่มีแล้วก็สิเปลี่ยน
ไป ไปไป เอาไม่นะมันเป็นตัวอย่างสาวนุ้ย อ้าวตายแล้วพี่น้อง สาวนุ้ย <laughs> อย่าคูแน่ว่าสาวนุ้ยมาเห็นยัง สาวนุ้ยหันอ้าว สาวนุ้ยแบบว่า เมื่อยอย่างเลยแล้วมันก็ยังบ่มีบ่อนสิสาวนุ้ยจะหลักกิน ก็ยังบ่มีเนาะ พอมันแดดมันกินนี่มันห่มอยู่เฮาเฮาสิได้กลับเมื่อคืนเนาะพี่น้องเพราะว่า มันมีบ่อนหนังเลย เนาะ
เรื่องเราก็ขามภาคหัวไปหวังนะเด้ ตรงหน้าเด้
โอ้
เด้ใกล้ๆนี่หวังกกวิกใกล้ๆนี่ มันรอดออกบ่ได้บ่
เด้เขาต้องออกไปทางนั้น
นี่
แมวสันเลยก็ห้องค่ะ
แล้วฉันก็ไปปูอยู่ทางหน้าหัวนะปะ
อืมได้งูอ่ะ
กลับไป
อืมไปไป ฉันไม่เมื่อยอย่างเลยมา มาแล้ว มานานมาแล้ว มามา ฉันไม่เมื่อยอย่างเลยพี่น้อง โอ้ย มาเลยมาเลย เอามาเหมือนมาทำใหม่เลย เมื่อยเลยพี่น้องเมื่อยอย่างเลย มามา อุ้ยตายห่า นี่ก็อยากกินอยู่นี่แหละ นี่ ปู ตอนนี้สั่งเลยกะ ปูสัตว์ก็ได้พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ปู เออปูเสือฝั่งไทยเขาเอิ้นเนาะพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นว่าปูเสือตอนนี้ปูเสือแล้วตอนนี้ก็เอากระตุกก่อน สร้างในกระหัวอย่างหัวยองเนาะ แต่ก็ยาดอก เขาต้องอัด หัวก่อนเด้อ เขาต้องอัดหัวก่อนประมาณ นั่นน่ะประตูสีฟาดหัวสาวนุ้ย <laughs> เพราะว่ากินไปกินมาผัด ประตูฟาดหัวสาวนุ้ยตายแล้วเห็นอะไร <laughs> อันนี้ต้องอัดหัวกันนะพี่น้อง เผื่ออันเขาย่าน เอ้าก็มีคน แต่ แต่เขาเห็น เขาอัดหัวแล้วแล้ว แล้วก็มีคนกายมาเนาะแต่ก็บ่เอิ้นดอก <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้เอิ้นไดเนาะเฮาเอิ้นแล้วเฮาสิ เพิ่นบอกว่าอยากกินน้ำเทพ <laughs> แต่ก็อย่าแล้วเฮาเฮาลืมเอิ้นพี่น้อง มาเลย สาวนุ้ยขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อเพราะว่าส่งสาวนุ้ยหัดแฮงเพราะสาวนุ้ยหัดตุ้ยพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสาวนุ้ยตุ้ยขึ้นบ่หรือว่า สาวนุ้ยจ่อยแต่แต่พี่น้อง เอฟ ซี มักว่าว่าสาวนุ้ยหัดตุ้ยขึ้น พี่น้อง เอฟ ซี คือว่านั้น สาวนุ้ยเมื่อยยากแล้วก็สาวนุ้ยก็แบบหนาจะแม่สาวนุ้ยตุ้ยขึ้นนั่นแหละอย่างไรก็เมื่อยพี่น้อง น้ำลายสาวนุ้ยเหื่อยเลยอ่ะอุ้ยระวังอันนี้อันนี้ ใครดาวบอกพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้มีอย่าง ตอนนี้มีหอยแครงจ้า แบบนี้แบบนี้ หอยแครง ตอนนี้มีหอยแครงกับ เจียวซีฟู้ดอันนี้คือเจียวซีฟู้ด เจียวซีฟู้ดสาวนุ้ยตำเองเลยพี่น้อง
หาอยู่ถุงยางมาพร้อม
มาแล้วเพราะว่าเขามากินอยู่ อยู่ป่า อยู่สวนเนาะ สวนที่สาวนุ้ยทำงาน แต่ว่าแต่ว่า เขาเขา อุ้ย เขาหนีเวียก พี่น้อง เขามีเด็กๆมากินนำ เนาะ เด็กๆมาแล้ว ตอนนี้ฮะ นี่เขาจะเขาจะเริ่มการกินหอยแครงนางน้อยมาแล้วไปกินหอยแครง นี่เขาเขากินหอยแครงเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เขาเห็นเออปลามุ้ยอันซื้อหอยแครงมาเนาะแต่ว่าก็เลยมาลวกถาเพิ่นแต่ค่ะแล้วก็มาซิมซิมหน่อยหนึ่ง <laughs> ซิมหน่อยนะ ตอนนี้มาซิมก่อนหน่อยหนึ่งเนาะแบบมาหลักกินปลาเอาสาวปลามุ้ยเพราะสาวปลามุ้ยเออปลามุ้ยจักไปใส่เขาก็เลยหยุดส่งมาถ่ายก่อนมันสิขำแดดมันสิเบิดเนาะ แล้วก็เขาจะบอกมีคลิปลงอืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง หอยแครงบางใหญ่
เออพี่น้อง เอฟ ซี มากินนำกันแน่
มาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี มากินหอยแครง มากินหอย มากินหอยเด้อพี่น้องนี่หอยแบบ หอยแบบสดๆเด้อพี่น้องตอนนี้หั่น สาวนุ้ยหลอกประตูเลยเด็กน้อยเด็กน้อยก็เด็กๆก็เข้าประตูบ่ได้เนาะ ตอนนี้สิได้ไปไขประตูก่อนแล้วเออเด้ เด็กๆไขได้แล้วเพราะว่า เขาถ่ายอยู่ใกล้ประตูเพราะว่ามันแจ้งมือ ตอนนี้ว่าเรื่อยเปื่อยได้บางมื้ออะ พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ค่ะ แซ่บดิพี่น้อง เด็กๆมาเลยมากินหอยอันหอยแครงเร็ว ตอนนี้เด็กๆกำลังมาอันมาอัน มาเกลืองัวซอยสาวน้อยเนาะ แซ่บดิพี่น้องหอยแบบหอยสดๆ <laughs> เอฟ ซี อยากบ่ พี่พี่น้องฝั่งไทยเอิ้นเอิ้นอันหอยอันนี้มันหยัง หอยหอยแครงคือกันบ่
แพง
อืมหอยแครงเนาะ
<laughs>
ได้เลยพี่น้องเขากินประมาณได้สามสี่หน่วยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เอิบมุยมามาแล้วเนาะเขากำลังว่าสิกินเบิดปะ แต่ว่าก็บ่ได้กินเบิดปะซ้ำเพิ่นมาก่อนสงสัยสงสัยเพิ่นได้กินหอยแครงเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นมาแล้วใดเขาว่าสิกินปะเพิ่นก็บ่ได้กินเด้เฮาซีมซื่อๆเด้อ
สิไปซื้อบ่
อ้าวเฮาซีมซื่อๆเอ้ยปะมุ้ยความจริงเฮายังบ่ได้กินเลยได้อันนี้ค่ะ
สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิได้มากินหอยแครงที่ส่งตรงส่งตรงมาจากประเทศไทยเลยเนาะมีแต่หอยหน่วยใหญ่ๆเลยเนาะนี่พี่น้องสดๆเลยเพราะว่ามีอ่าแม่ค้าชาวค้าที่เพิ่นนำหอยจากฝั่งไทยข้ามมาแบบสดๆเพิ่นนำเครื่องที่อยู่ฝั่งไทยอะเข้ามาเนาะซึ่งว่าเราได้กินหอยแครงมื้อนี้ก็ญ้อนว่าแฮงใจแฮงเชียร์แฮงสงสารจากพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นส่งเงินให้เราเนาะให้เราจัดเมนูหอยแครงสู่ครอบครัวกินแต่ว่าเราคือได้กินกันสองคนซึ่งว่าแม่สาครบ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าให้เรากินก่อนแล้วเราก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้ให้แม่สาครแบบว่าแม่สาครยังบ่พร้อมเข้าคลิปกับเราเนาะ
อืม แม่นแท้เขายังป่วยอยู่
ส่วนไอ้โชคน่ะอันยังไปอันนั้นไปซ่อมบ้านเพราะเพิ่นกำลังสิเตะบ้านช่วงนี้ค่ะ
อืม
มามากินเลยพี่น้องหอยสดๆเลยโตใหญ่ๆเลยตุ้ยๆเลยเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เราก็ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายคลิปอยู่สวนน้องนุ้ยเราสิมาเบิ่งวิธีการน้องนุ้ยเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อหั้นนะพี่น้องก็เลยมาจอบมาคอยเบิ่งแล้วก็เอาหอยมาสู่น้องกินเนาะบ่แม่นเฮาเฮาหาแท้จริงอะเฮาหาหอยไว้ในรถน้องนุ้ยหาเห็นเฮาหาลวกมาคักแน่แล้วยังบ่ได้ชวนกันดอกพี่น้อง
อืม อืมแต่ว่าสาวนุ้ยค่ะเอามาซิมก่อนเสือสาวนุ้ยแบบว่าเลยก็เอ้ยปะมุ้ยยังบ่ฮู้เลยว่าสาวนุ้ยถ่ายหยังอยู่ในโทรศัพท์ลาวเพราะว่าข้อยลักถ่ายข้อยลักช่องตัวเองเลยเด้
นั่นบ่
เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักข่อย
<laughs>
พี่น้อง เอฟ ซี ย่องว่าสาวนุ้ยค่ะกำลังเว้าเป็นสาวนุ้ยก็เลยเทียบแต่เอามาถ่ายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นั่นนี่ค่ะ
เฮาก็นั่งกินอยู่ในแคมทางเลยเนาะ
อืมแต่ว่าเขาบ่เอิ้นเดี๋ยวคนไกลทางมันสิเบิดไว
พอ
<laughs> แต่ว่าเอาไปหยอกเขาก็เอิ้นหั่นแหละเนาะไปไกลไปไกลมาเขาก็เอิ้นเขาบอกมาเด้อคำบ่ย้าน
<laughs> ปากแตก
มาเด้อคำบ่ย้านปากแตกเนาะเฮาเพิ่นไปวิทย์เพิ่นแหละถึงว่าคำบ่ย้านปากแตกถ้าเพิ่นอยู่ใกล้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็เอิ้นมาเด้อแหละเพิ่นอยากไปเด้อไกลเติบเฮาก็ว่าคำบ่ย้าน
อย่าได้อย่าได้กันมานี่
ในใจเขาคิดอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อนะแต่เขาก็เอิ้นซื่อๆดอกพี่น้องอ๋อตอนนี้ว่าหยอกกับพี่น้องตอนนี้เฮฮาเขาพี่น้องตอนนี้ก็เพื่อนทำไปกินนำกันนั่นแหละตอนนี้ทำเป็นคนมักหยอกซื่อๆแม่งกินสุดๆสั่งอันผู้จับกล้องเขาก็มีแต่หัวเนาะเพราะว่าหัวย้อนสาวนุ้ยเป็นคนว่าตลกหัวสาวนุ้ย
กินโดยบ่ต้องจ้ำแจ่วก็แซ่บเนาะ ตอนนี้น้องแบงค์เป็นคนจำให้เรา
น้องแบงก็อื้นน้ำลายเกลือกเกลือก
<laughs>
น้องแบงอยากแล้วพี่น้องตากลับมา
เพราะว่าเราลืมเอาขากล้องมาเนาะ
อืมแต่อีตัวน้องแบงได้ น้องแบงก็คือสิอยากแล้วพี่น้อง <laughs> น้องแบงอื่นน้ำลายแล้ว นี่เด้อน้องแบงน้องแบงดูสิ น้องแบงอยากแล้วพี่น้องแต่ว่าจักหน่อยฉันนี่ยังหลายเออนุจงให้ยอดรวมแล้วมันมันบ่มีคนจับคลิปซื่อๆ เราก็เลยบ่ได้เบิ่งน้องแบงเนาะ สาวปะแต่ปะมุ้ยแทบจะเป็นว่าเลยมีแต่สาวนุ้ยว่า ใกล้แล้วใกล้สิได้เป็นอ่านช่องสาวสาวนุ้ยแล้ว
เรื่องกินก็เรื่องใหญ่
สาวปะมุ้ยแบบ เมาติกิน
เวลากินปามุ้ยสิบ่ค่อยมักเว้าเนาะเพราะว่าย้านบ่ทัน <laughs>
สาวปะมุ้ยพี่ลึกกว่า แต่ปะมุ้ยจะเห็นแล้วจะเบิ่งแล้วคลิปข่อยข่อยเอาคลิปข่อยลงว่ามันเป็นยังไง
ตอนที่เราไปซื้อหอยแครงน่ะเราบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเพราะว่า ร้านเพิ่นมีมีติดป้ายว่าห้ามถ่ายรูปอิสังหั้นเดะ
มันว่า
เราก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยและอีกอย่างเราก็ไปคนเดียว คิดว่าเราสิมาชวนน้องเนยไปซื้อนำกันแล้วก็สิถ่ายคลิปตอนไปซื้อไปหยังแต่ว่าหอยแครงที่เราซื้อในมื้อนี้ก็จำนวนสองโลโลหนึ่งเจ็ดสิบบาทก็ถูกอยู่ร้อย
โลเจ็ดสิบบาทบ่
ร้อยสี่สิบ ถูกอยู่โลอ่าถูกเงินไทยอยู่ร้อยสี่สิบบาทเพราะว่าโลหนึ่งค่ะเจ็ดสิบพันกีบเจ้าว่าแพงบ่
อืม โลเจ็ดสิบพันกีบบ่
อืม
ก็แพงแหละ
เนาะ แล้วก็ พี่น้องทางฝั่งไทยให้ฝากเงินมาให้เราจำนวนหนึ่งเราก็สิขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อในน้ำจิตน้ำใจที่เพิ่นเมตตาและสงสารครอบครัวเราที่ชดช่วยแล้วก็เอ็นดูสงสารเราและก็ครอบครัวของเราเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นหายเจ็บหายป่วยบ่ให้สุขภาพเข้มแข็งมีแต่โชคมีแต่ลาภเงินเงินไหลนองทองไหลเข้านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนอนตะแคงให้ได้เงินล้านเด้อจ้า
<laughs>
สาธุ อืม
ป้าเออ
ตอนนี้ก็เราสิพักเบรกกับอ่าตากล้องก่อนหรือว่าเราสิจบคลิปเลยให้น้องๆเขามากินนำ
แล้วแต่เออปะมุ้ย แล้วแต่เลย แต่ว่าน้องๆคือสิอยากแฮงอะ
แต่แต่ว่า เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายว่ามื้อวานนี้ค่าดองเท่าใด
เขาเขาเลยว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อยากรู้ค่าดองสาวนุ้ยบ่
แม่นเพิ่นรออยู่ ตอบเพิ่นแหน่เพิ่น บ่ได้กินข้าวกินน้ำญ้อนเด้ญ้อนบ่ตอบค่าดองเพิ่น
สาวปะมุ้ยเอ้ยปะมุ้ยเจ้าเป็นทาระเอ้ยเจ้าสิเอิ้นค่าดองขอยเท่าไรเจ้าเลี้ยงสาวปะมุ้ยเป็นคนเลี้ยงสาวนุ้ยเนาะ เลี้ยงเลี้ยงสาวนุ้ยสอนไปสาครเขาต้องถามเอ้ยปะมุ้ยว่าเอ้ยปะมุ้ยสิเอิ้นค่าดองเท่าไรเจ้าทำแม่ผู้ที่สองของข่อยเจ้าเอิ้นค่าดองข่อยเท่าไรเจ้าว่าข่อยต้องได้ค่าดองจักล้าน ห้าสิบล้านกีบเนาะหรือร้อยล้าน <laughs> ขนาดได้ หลายๆเด้อเพาะสาวนุ้ยเห็นดูเดสาวนุ้ยดูสาวนุ้ยเห็นยังก็เป็น
เอาจักสามร้อยเนาะ
แล้วแต่แล้วผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงกันคันผู้เลี้ยงเฮาก็เอิ้นเท่าใดแหละ
เอาจักสามร้อยก็ถูกเป็นเงินไทยก็หกแสนบาทพี่น้องแล้วก็เอาคำจักอ่าสามแท่ง
ป้า สาวนุ้ยคือสิบ่ได้ผัวเบิ่งคักแล้วพี่น้องป้าขายดองสาวนุ้ยสามร้อยล้านสาวนุ้ยคือสิบ่ได้ผัวหลายๆชาตินะคะ
แต่แท้จริงน้องนุ้ยเคยเว้าว่าเว้าไว้ว่าเอาอ่าไก่น้อยตายตัวเดียวก็พอค่าดอง
แม่เนาะ
แต่เราก็เอิ้นเป็นฮีตเป็นคองเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าทุกมื้อนี้คันเข้าใจกันถูกใจกันก็ค่าดองบ่สำคัญดอกขอเพียงแต่รู้เฮ็ดรู้หาช่วยกันรู้สร้างเนาะพัฒนาไปนำกันก็โอเคค่าดองบ่เกี่ยวพี่น้องขอเพียงแต่อื้อรักกันซื่อสัตย์ต่อกันไว้ใจกันเชื่อใจกันก็โอเคแล้ว
แม่น ฮักกันก็พอ อืม
และสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบไว้ส่ำนี้ฝากให้พี่น้องเข้าเบิ่งเข้าชมและกราบขอบพระคุณผู้ที่เข้าเบิ่งคลิปเราแล้วบ่ข้ามโฆษณาเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้เราแหน่เด้อสบายดี บาย